สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตพยากรณ์อากาศ 15-20 สิงหาคม 2567 ไปรับชมรับฟังกันเลย 15-19 สิงหาคม 2567 ร่องมรสุมกำลังปานกลางพาดผ่านตอนบนของภาคเหนือและประเทศลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ในขณะที่ในช่วงวันที่ 15-20 สิงหาคม 67 จะมีลมฝ่ายตะวันออกพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคตะวันออกและภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่ง สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตั้งแต่จังหวัดระนองขึ้นมา มีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนบริเวณทะเลอันดามันตั้งแต่จังหวัดพังงาลงไป และอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร อนึ่งพายุโซนร้อนออมปืน บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก มีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนกำลังแรง และพายุไต้ฝุ่นในระยะต่อไป คาดว่าจะเคลื่อนผ่านทางด้านตะวันออกของประเทศญี่ปุ่น ในช่วง 16-17 สิงหาคม 67 โดยพายุนี้ไม่มีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทย และขอให้ผู้ที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวตรวจสอบสภาพอากาศก่อนการเดินทางในระยะนี้ด้วย ข้อควรระวังขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนสะสม ซึ่งอาจจะส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ โดยเฉพาะที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม ส่วนชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วงค่ะ คลิปนี้แอดมินลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ